น้องมานะยืนหนึ่งหายไปเลยนะแต่ท่านเป็นพระนะเออท่านเป็นพระก็น่าจะจะน่าจะเข้มงวดช่วงนี้อ่ะอืมเรื่องพระพระสงฆ์สงฆ์พระพระเนี่ยจะเข้มงวดน้องปรีดาขอบคุณน้องสาวคอนขอบคุณมากจ้ะอืมใช่ไหมไปติดตามอาจารย์แม่เจวันหนึ่งเจวันสองทุกท่านเออสายยืนหนึ่งของลูกสาวด้วยนะสายพลังบวกของลูกสาวด้วยเวลาขึ้นไลน์ก็ไปให้กำลังใจอืมน้องสาครพรุ่งนี้ไปถ่ายหมอลำไอดอลวันนี้ถ่าย เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี มีการเอ่อมีการไลฟ์สดไหม เอฟ ซี คงกดไลค์ให้แชร์นะครับจาก เอฟ ซี ลาน้อยขอบคุณค่ะน้องบัวราขอบคุณมากจ้ะตั้งแต่น้องมาอยู่ออกรถใช้งานในส่วนใช้ส่วนตัวเหมือนซื้อขนมเลย <laughs> พูดถูกใจ <laughs> ถูกแล้วรายได้ YouTube ของแล้วรายได้ YouTube อ่ะอันนี้เราอันนี้เรามาพูดถึงก่อนนะพูดถึงความร่ำรวยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อน <laughs> ไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะอืมพูดถูกใจมากตั้งแต่น้องออกรถมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่น้องมาอยู่สาวน้อยเออน้องมาอยู่ออกรถใช้งานในใช้ส่วนตัวเหมือนซื้อขนมเลยเออถูกต้องเลยแหละจ้ะ <laughs> ถูกต้องเลยเออ <laughs> อุ้ยนะเออใช่มันมันมันเออไม่พูดก็ไม่ได้นะเพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอืมไม่พูดก็ไม่ได้เพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงไงน้องมิราเคิลสวัสดีจ้ะน้องอ๊อฟเอกราชน้องดีบุกน้องนงคราน <laughs> เออพ่อของทรัพย์น้องน้องดรุพลสวัสดีจ้ะน้องบีสวัสดีจ้ะอาจารย์แม่ขอบคุณค่ะพี่รันช่องพลังบวกลูกสาวค่ะขอบพระคุณมากจ้ะเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ฟังอาจารย์แม่อยู่นะอืมขอบคุณมากจ้ะสิเออน้องสิทธิ์น้องสิทธาผาแดงอืมมาแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วนะเออเห็นไหมล่ะเออพวกเออพวกตอนนี้พวกอะไรดิดดิดไอต้อนดิดไอต้อนเห็นไหมล่ะเขาเอาเงินไป <laughs> ไปซื้อรถซื้อนาฬิกาหรูซื้ออะไรนะ <laughs> น้องจำเริญสวัสดีจ้ะบอสรันสวัสดีจ้ะน้องอ่ะน้องสุชาติอ้าวอ่าน้องเอขอบคุณมากจ้ะน้องประสานซื้อเหมือนขนมเลยใช่รายได้ YouTube มหาศาลเลยนะรายได้ YouTube ของสาวน้อยนี่มหาศาลเลยเดือนหนึ่งเป็นหลายๆล้านเอาแบบนี้แล้วก็เอาแบบนี้แล้วกันอืมน้องมิตรภาคลงพูนสวัสดีจ้ะรายได้ใน YouTube ลงคลิปแต่ละคลิปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะอืมรายได้มากรายได้มหาศาลเลยแหละ แล้วก็น้องโจเขาก็ขยันทำมาหากินด้วย อืม น้องอังชัยน้องนงพร อันนี้กินอันนี้อยู่นะ กินสาคู ฟักทองเชื่อม ฟักทองเมื่อวานเนี่ย อืม น้องลาแล น้องวิรุธอินตาสวัสดีจ้ะ อืม เขาเรียกว่า ครับ เขาว่าดีไอคอน <laughs> เออ พี่รันก็ไม่ได้ติดตามหรอก สวัสดีค่ะพระเอกบางบอน ไม่ได้ติดตาม ไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไรทั้งนั้นน่ะ ไอ้ข่าวข่าวพวกนี้ แต่ก็ดูดูดูประปราย ดูให้เสริมความรู้ประปราย แล้วก็ เออรถ รู้สึกว่าหลายหลายเลยนะ เออ รถเปลี่ยนรถนะ แล้วก็มีแถมมีบ้านด้วย อืม บ้านด้วย แล้วก็ แล้วก็ อ่าคฤหาสน์เออเดี๋ยวก่อนคฤหาสน์สาวน้อยคฤหาสน์สาวน้อย เราเรามาดูเราเราเรา เราดูอุ๋งอิง เราดูสาวน้อย เราดูสาวน้อยเพชรเป็นตองอุ๋งอิงเข้าไปใหม่ๆ ไม่มีอะไรเลย มีแต่พื้นที่ ตึกรามบ้างช่องตึกอะไรก็ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวนี้เสร็จเรียบร้อยหมดใช่ไหม อืม ก็มีมันมีการเปลี่ยนแปลงไงมันมีรายได้เข้ามา มันก็มีการเปลี่ยนแปลง มันมันมันก็สร้าง มันก็สร้างขึ้น สร้าง สร้าง สร้างเพิ่มขึ้น ทำไปสร้างไป ลูกสาว ลูกสาวพาสร้าง อืมพ่อโจพาลูกสาวดัง ลูกสาวพาสร้าง พ่อโจลูกพาลูกสาวดัง เออ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อืมพ่อโจคือพูดคำหนึ่งไว้ว่า อีหลาสิพาพอรวย อืม อีหลาสิพาพอรวยเอออีหลาสิพาพอรวยเองจ้ะ อีหลาสิพาพ่อจับเงินพันล้าน แล้วพ่อโจก็ดึงลูกสาวเขามากอดใช่ไหมอืม แล้วลูกสาวก็แล้วลูกพ่อโจก็บอกว่า ถ้าพ่อรวย ถ้าพ่อรวยหนูก็จะมีชีวิตดีขึ้น เห็นไหมใช่ไหม น้องโจพูดใช่ไหม ถ้าถ้าพ่อรวยหนูก็จะมีชีวิตดีขึ้น ถ้าพ่อรวยหนูก็หนูก็จะรวยด้วย ใช่ไหมคำคำนี้เรายังได้ยินอยู่ เราจำได้ไง อืม ใช่ ใช่เลย อาจารย์สุชาติตอนนี้น้ำขึ้นต้องรีบตักเก็บไว้ให้ลูกๆ เป็นคน เออเป็นคนกล้าได้กล้าเสียถูก อืม แต่พี่รันว่าลำเพลินโชว์นั่นแหละ <laughs> จะมีปัญหาได้รายได้จากสาวน้อยไปลงลมโชว์ลำเพลินโชว์บังเอิญมีเฮียหน่อยอยู่ครึ่งหนึ่ง ดีนะ ไม่ได้เป็นของน้องโจโดยตรง <laughs> ตายแน่ ถ้าเป็นของน้องโจโดยตรง ยังยังยังดีที่มีหุ้นส่วน อืม ขอบคุณน้องออฟ อันนี้รอคลิปแรกของคิวงานสาวน้อยจ้ะ น้องลำบาก น้องลำบากเพื่อให้ทีมงานสบาย น้องต้นขม เออพี่รันว่า พี่รันว่า เออลูกสาวเราลำบากทีมงานเขาก็ลำบากด้วยนะ เออเออทุกคนก็ลำบากด้วย มีงานเยอะ มีงานทุกวัน อืม ลูกสาวก็ลูกสาวลำบาก ทุกคนก็ลำบาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกสาวลำบากทุกคนสบายไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะพี่รันว่า ทุกคนก็ร่วม อย่าลืมว่าสาวน้อยอะสาวน้อยเนี่ย มันเป็นเป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนบ้านลูกสาว แล้วก็ทุกคนก็เป็นเหมือนบ้าน สุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันพี่รันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าลูกถ้าลูกสาวเราไปเป็นศิลปินเดี่ยว เอออย่างนี้สิใช่ไหมแต่ลูกสาวเราอยู่ร่วมกับสาวน้อย อยู่อยู่ในสาวน้อยเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยด้วย เพราะฉะนั้นแน่นอนศูนย์หน้าต้องเหนื่อยกว่า ทุกคนเหนื่อยหมดอะนะพี่รันว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเออไม่เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ทุกคนมีหน้าที่ต่างกัน แต่ลูกสาวเราน่ะ มันมีหน้าที่หลักก็คือเป็นลูกบุญธรรมของพ่อโจ เป็นลูกบุญธรรม เป็นลูกบุญธรรมแล้วก็เป็นศูนย์หน้าของสาวน้อย คำว่าศูนย์หน้าเนี่ยภาระมันศูนย์หน้าเนี่ยนะ อืม กว่าการที่จะได้รับคำว่าศูนย์หน้า นั่นต้องต้องมีความเอ่อเด็กคนนั้นต้องมีความสามารถ และเด็กคนนั้นต้องต้องต้องมีการพัฒนา และต้องมีความสามารถ และต้องมีรายได้มหาศาลที่จะเออพาแล้วก็เออเออมีรายได้เข้ามาหาหาอ่าละการที่เราทำงานอยู่ บริษัทที่เราทำงานอยู่นะ แล้วก็อ่าสาวน้อยเนี่ยทำไมพ่อโจถึงบอกว่าลูกสาวเราว่าเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยล่ะ เพราะลูกสาวเราทำกำไรมหาศาลทำมูลค่ามหาศาลให้กับสาวน้อยแล้วก็ตัวเอง ให้กับให้กับตัวเองด้วย แล้วกับให้กับทีมงานด้วย แล้วก็ให้กับทุกคนที่อยู่รอบข้าง ไม่ว่าเป็น YouTube ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปลงคลิปทำคลิป หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ลงทุนกับลูกสาวเราไม่ พี่รันว่านะ ลงทุนกับลูกสาวเราเนี่ย มันมันไม่เสียหายไปไหน อืม เงินทองมันไหลมาเทมา อืม น้องช่วยให้ทีมงานมีเงินมีเงินมีเงินมีใช้มีชีวิตดีขึ้นถูกต้อง เอ่อเพราะเอ่อมีงานแทบทุกวัน คือไม่มีวันหยุด เอาเป็นว่าไม่มีวันหยุดเต็มเอียด อืม เพราะ เอ่อคณะอื่นพี่รันไม่รู้นะเพราะเราไม่ได้ไปติดตาม แต่ถ้าเราติดตามแล้วเราจะรู้เออเราติดตามสาวน้อยเนี่ยเมื่อก่อนในงานเขาก็มีอาทิตย์หนึ่งก็มีสามมีสี่วันหยุดสามวันใช่ไหมอ่าหยุดสามวันสี่วันไม่ได้มีแทบทุกวัน มันก็มันก็มีอาทิตย์หนึ่งก็เว้นเดือนหนึ่งก็เว้นสักห้าวันห้าวันยี่สิบวันอาจเดือนหนึ่งสามสิบวันอาจจะมีแค่สิบห้าวันหรือยี่สิบวันอีกสิบวันมันก็ว่าง แต่พอลูกสาวเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย โอเคปักหมุดก่อน เดี๋ยวนะ